สวัสดีครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ทุกคนนะครับ ก็ กลับมาพบกับคุณครูเบียร์อีกครั้งนะครับ ในภาคเรียนที่2นะครับที่เทอม2แล้วนะครับ เราก็ได้ปิดเทอมไปนะครับ อยู่เกือบ1เดือนนะครับ ก็ เรามาเจอกันในรูปแบบของการเรียนผ่านคลิปนะครับวิดีโอก็เพราะว่านะครับโรงเรียนยังไม่สามารถเปิดให้นักเรียนกลับไปเรียนแบบออนไซต์ได้นะครับ ก็ เกี่ยวกับเรื่องของสถานการณ์โควิด นะครับยังไงก็ให้นักเรียนอดทนอีกสักนิดนึงนะครับ ตอนนี้วัคซีนก็เริ่มมาแล้วนะครับ พี่โตๆเริ่มได้ฉีดแล้ว นะครับ ยังไงก็ต้องอดทนกันไปก่อนเนาะจนกว่า สถานการณ์จะดีขึ้นกว่านี้นะครับ คุณครูเชื่อว่าเราจะได้กลับไปเรียนกันในห้องเรียนเหมือนเดิมอีกครั้งนะครับ เร็วๆนี้นะครับ แล้วก็วันนี้เองนะครับ เกี่ยวกับบทเรียนของศิลปะก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับ จะเป็นเรื่องอะไรนั้นนะครับ เดี๋ยว ไปชมได้เลยนะครับ บทเรียนวันนี้นะครับก็จะเกี่ยวกับการทบทวนเนื้อหานะครับ ที่เราได้เรียนไปภาคเรียนที่1นะครับ เรื่องแรกจำได้ไหมเรื่องอะไร นะครับ ก็จะเป็นเรื่องของ รูปร่างรูปทรงนะครับ รูปร่างก็มี2มิตินะครับ รูปทรงมี3มิติ อันนี้ก็คือเป็นการทบทวนนะครับ เป็นการฟื้นความรู้เดิมนะครับ เผื่อใครอาจจะลืมไปแล้วนะครับ อันนี้ก็รูปร่างนะครับ2มิติก็มีด้านกว้างด้านยาวนะครับ รูปทรงมี3มิติ มีด้านกว้างด้านยาว แล้วก็ด้านหนานะครับ สิ่งของใกล้ตัวของนักเรียนก็สามารถเอามาดูได้นะครับ อะไรเป็นรูปร่างรูปทรงนะครับ รูปร่างรูปทรงนะครับ ในงานทัศนศิลป์ที่เราใช้นะครับ จะมี3ข้อ หลักๆด้วยกันนะครับ ก็ข้อ1นะครับ อ่านตามได้เลยเนาะ มีลักษณะเหมือนจริงนะครับ ให้มีลักษณะที่เหมือนจริงนะครับ ข้อ2ให้ผลงานมีระยะใกล้ไกลสูงต่ำตื้นลึกหนาบางนะครับ ข้อที่3ใช้แสดงอารมณ์และความรู้สึกของผลงานนะครับ อย่างเช่นเราวาดภาพนะครับ ภาพบ้านนะเนาะ บ้านของเราเนี่ยจะต้องมีรูปร่างรูปทรงยังไง อาจจะต้องเป็นสี่เหลี่ยมเป็นเส้นตรงนะครับ มีระยะใกล้ไกลนะครับ ต้นไม้อยู่ด้านหลังบ้าน หรือว่ามีภูเขามีที่เราชอบวาดนะครับ ภาพของเราอ่ะ ข้อ3นะครับ วาดแล้วแสดงอารมณ์ความรู้สึกนะครับ เกี่ยวกับรูปร่างรูปทรงเนาะ อย่างเช่น เส้นตรงให้ความมั่นคงแข็งแรงนะครับ เส้นโค้งให้ความเคลื่อนไหวลื่นไหลอะไรเงี้ย นะครับ ก็เป็นการทบทวนนะครับนักเรียน เรื่องของทัศนธาตุนะครับ ก็เป็นองค์ประกอบของภาพนั้นๆนะครับ อย่างเช่น เส้นนะครับสมมุติว่านักเรียนเอาง่ายๆนะครับนักเรียนวาดภาพบ้านเอาหลักๆก่อนนะครับภาพบ้านเส้นของบ้านก็อาจจะเป็นเส้นตรงเส้นเฉียงนะครับ รูปร่างก็อาจจะมีสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมวงกลมประกอบกันในภาพนะครับ รูปทรงนะครับก็อย่างที่บอกนะครับ รูปทรงของบ้านก็ต้องเป็นทรงสี่เหลี่ยมเนาะหลังคาจะเป็นสามเหลี่ยมอะไรเงี้ยนะครับ พื้นผิว เป็นอย่างไรนะครับวาดภาพที่ออกมาวาดภาพพื้นหญ้านะครับภาพมันอาจจะเป็น มีใบหญ้าที่อ่อนนุ่มนะครับส่วนสีนะครับเราก็ใช้สีตามลักษณะภาพที่เราวาดอันนี้คือ เรื่องขององค์ประกอบทัศนธาตุนะครับอย่างนี้ครูเคยสอนไปนะครับจำได้ไหมที่ให้เอาผลส้มหรือว่าน้อยหน่าเนี้ยมาดูนะครับมันเป็นเส้นยังไงนะมันมีผิวอย่างไรมันมีสีอะไรนะครับอันนั้นคือเรื่องของทัศนธาตุนะครับอันนี้เป็นการทบทวนนะครับนักเรียนน่าจะจำได้เนาะ เมื่อเราเรียนรู้ไปแล้วนะครับรูปร่างรูปทรงการใช้ในงานทัศนศิลป์ทัศนธาตุนะครับก็จะนำมา เกิดเป็นผลงานแล้วนะครับอันนี้เป็นภาพวาดภาพศิลป์นะครับหลักการวาดภาพนะครับนักเรียนทบทวนนะ ข้อ 1กำหนดเรื่องที่จะวาด อย่างเช่นเราช่วงปิดเทอมอยู่ 10 กว่าวันเนี่ยเราได้ไปข้างนอกบ้างนะครับอาจจะได้ไปซื้อของซื้ออะไรบ้างนะมาตรการก็มีผ่อนคลายอาจจะได้ไปเที่ยวบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับเราก็อาจจะกำหนดหัวข้อฉันไปเที่ยวดีกว่าอะไรเงี้ยนะครับไปซื้อของนะ แล้วก็ข้อ2นะครับร่างภาพ ร่างภาพก็คือการใช้ดินสอร่างแบบคร่าวๆก่อนนะครับโดยยังไม่ลงเส้นหนักลงไปนะครับพอเสร็จแล้วเราก็ระบายสีนะครับอาจจะเป็นสีที่เรา จินตนาการขึ้นมาหรือว่าอาจจะเป็นสีจากที่เราไปเห็นสิ่งของนั้นมาจริงๆได้ผ่านเหตุการณ์หรือว่าสถานที่นั้นมาจริงๆนะครับอันนี้ก็คือ หลักของการวาดภาพมี3ข้อหลักๆนะครับ คราวนี้เป็นเรื่องของงานปั้นนะครับ ทบทวนก็คืองานปั้นเนี่ยมีด้วยกันอยู่3ประเภทนะครับงานปั้นนูนต่ำนะครับนูนสูงงานปั้นลอยตัวงานปั้นนูนต่ำก็ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับก็คือเหรียญต่างๆที่เราใช้นะอันนั้นก็คือจะเห็นแบบมันนูนขึ้นมานิดเดียวเองนะครับแต่ว่าจะไม่เห็นด้านข้างมันหนาเท่าไหร่นะครับข้อ2นะครับงานปั้นนูนสูงก็จะเป็นงานปั้นที่อาจจะอันนี้อาจจะยกตัวอย่างได้ยากนิดนึงบางคนอาจจะเคยเห็นนะครับตามโบราณสถานที่ต่างๆที่ปั้นเป็นรูปนูนขึ้นมาจะเห็นด้านหน้าด้านข้างแต่เราจะไม่เห็นด้านหลัง นะครับส่วนข้อที่3นะครับงานปั้นลอยตัวก็จะมีส่วนที่ติดอยู่กับฐานก็คือแค่ส่วนล่างก็คืออย่างพวกอนุสาวรีย์ต่างๆนะครับอย่างจังหวัดลพบุรีของเราก็เป็น ตรงวงเวียนพระนารายณ์เนาะเป็นรูปพระรูปของ พระนารายณ์นะครับ ก็อย่างนั้นก็คือเขาเรียกว่าเป็นงานปั้นลอยตัวนะครับ นักเรียนอันนี้เป็นการทบทวนนะครับ แล้วก็ก่อนที่จะจบบทเรียนนะครับ ในชั่วโมงนี้นะครับ คุณครูก็ ต้องขอขอบคุณนะครับ นักเรียนที่เข้ามาติดตามชมนะครับ ผู้ปกครองนะครับที่ยังชมคลิปกันอยู่ ช่วงนี้ก็ยังต้องใช้ชีวิตแบบว่า ป้องกันตัวเองดีๆนะครับ ระมัดระวังนะ เพราะว่าเหตุการณ์ของสถานการณ์โควิดมันก็ยังไม่ มันเหมือนจะดีขึ้นบ้างแล้ว แต่ก็ ยังมีผู้ติดเชื้ออยู่นะครับ ในส่วนของจังหวัดเราเองด้วยก็ตามนะครับ อย่างชุมชนของเราเองก็มีนะครับ เพราะฉะนั้นนักเรียนก็ต้องสวมแมสล้างมือดีๆนะครับ ต้องป้องกันตัวเองดีๆนะครับ เดี๋ยวเราก็ได้กลับไปเรียนนะครับในห้องเรียนปกติกลับไปที่โรงเรียนนะครับ ยังไงช่วงนี้ก็ต้องดูแลรักษาสุขภาพไปก่อนนะครับ ส่วนสัปดาห์หน้านั้นนะครับ จะเป็นเรื่องอะไรก็ต้องติดตามชมกันต่อนะครับ เดี๋ยวคุณครูลืมแจ้งนะครับว่าวันนี้ยังไม่มีงานอะไรนะครับ แค่เป็นการทบทวนงานอย่างเดียว แต่ถ้าใครนะครับ อยากจะเอาสิ่งที่ทบทวนไปเนี่ยไปต่อเติมภาพหน่อยไปอะไร ไปปั้นดินน้ำมันไปทำอะไรของเราก็ตามสะดวกนะครับ ไม่ว่ากันนะ ยังไงก็วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณอีกครั้งนะครับ แล้วก็ พบกันนะครับในชั่วโมงหน้านะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย